สวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้องครับ สวัสดีอยู่ดีมีแฮงคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องโอ้มื้อนี้ตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้าพี่น้องครับ นะ มาเฮ็ดคลิปสู่พี่น้องเบิ่งครับ ตอนนี้ยังอยู่ ยังอยู่สปปลาวคือเก่าพี่น้องนะครับมื้อนี้ก็ สิมาเฮือนจารย์อึ่ง สิพามาเบิ่งเฮือนจารย์อึ่งครับพี่น้องครับ นะเฮือนจารย์อึ่งเพิ่น เพิ่นเฮือน อยู่จังใดอยู่หม่องใดอยู่แจใดนะครับของ อ่า บ้านปากซองเฮา นะครับพี่น้อง แต่ว่าเฮือนหลังนี้เพิ่นมาเฮ็ดอยู่กับกับกับลูกกับเมียเพิ่นนะครับ ซึ่งแยกเฮือนมาจากพ่อแสงเดือนนะครับ แยกเฮือนมาจากพ่อเจ้าของนะครับ อันนี้ก็สิเป็นหนทางถนนหนทางแบบ บ้านเฮา นะครับ พี่น้อง อันนี้ยังเป็นทางแดงอยู่นะครับนี่สิเป็นทางแยก ทางพุ่นสิขึ้นไปบ้านปากซองนะครับ ทางนี้ก็สิไป ลงไปทางน้ำโขงเออทางลงไปทางน้ำโขงนะครับ เนี่ยลงไปนี่บ้านเพิ่นสิอยู่ติดโขงนะครับบ้านจารย์อึ่ง นะครับสิฟังตรงข้าม คำเป็นบ้านจานร้อยก็สิประมาณ ประมาณอำเภอ อำเภอชะนุมานนะครับพี่น้องนะครับฟังตรงข้ามนะครับบ้านเพิ่นอันนี้สิขึ้นเมื่อทั้ง ทั้งบ้านพ่อแสงเดือนนะครับมื้อนี้เลยมาเล่นบ้านเพิ่นพี่น้องครับไปะเข้าไปหาเพิ่นอยู่เฮือนพี่น้องนะครับมาหาจารย์อึ่ง นะครับ นี่ครับเฮือนเพิ่น มื้อนี้มาแต่เช้าเลยพี่น้องเพราะว่ามีธุระ นะครับสิไปหาสิไปเยี่ยมฟาร์มแบะ นะครับสิไปเยี่ยมฟาร์มแบะของอาจารย์หลอยซื้อหลอยคือกันครับช่อง YouTube เพิ่นกับอาจารย์จ้าหลอยเพิ่นว่านะครับ อ่านะครับซื้อหลอยคือกันเดี๋ยวหลอยสิไปหาหลอยมื้อนี้นะครับหลอยสิไปหาหลอยแต่ว่าก่อนอื่นมาหาเฮือนอาจารย์อึ่งก่อนนี่ครับรถเพิ่นจอดอยู่นี่ นะครับ มาเล่นกับอาจารย์อึ่ง นะครับทางนี่ไปไสเนาะทางนี่เนาะ นะครับ ถนนหนทางก็ยังเป็นอัน ทางแบบบ้านเฮาสมัยตะกี้อยู่พี่น้องนะครับยังยังโอเคอยู่ นะครับยังคงเดิมวัฒนธรรมเก่าๆอยู่นะครับมีเหล่ามีเฮือนคนนะครับนี่นะเดี๋ยวเอาอนุญาตเอากล้องหน้าก่อนบัดนี้โอ้กล้องหลัง <laughs> นี่ครับเฮือนจานอึงรั่วรอบขอบชิดเฮือนเพิ่นนะครับพูน ขนหัวยาวหอดพูนได้เฮือนจานอึงเพิ่นนะครับอ่ะ เพิ่นก็ย้ายมาอยู่นี่แต่โดนละละนะครับพี่น้อง นะครับโอ้รถเอียงนะโอ้รถแกดินทราย รถแกทรายพี่น้องครับอีซูซุอย่างดีบูคันบางใหญ่เลยครับ รถแกทรายมาแล้วนะครับอืม นี่ อยู่บ่เนาะอาจารย์ดึงเนาะโอ้ เฮล เข้าไปได้บ่นี่มีหมาบ่เนี่ย บ่มีบ่ โอ้ไปใส่เนาะหันเนาะ แน่ รถสิบล้อพี่น้องครับเป็นรถดำนะครับ โอ้ใครดอกเปิดประตูไว้อยู่ มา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  สวัสดีสวัสดียามมื้อเช้า บ่ โอ้บรรยากาศเดินเงื่อนก็คือเป็นตาอันตีแบดดีแต่ย่ำมื้อแรงนี่ เขาท่าแต่ว่า สิไปใส่กับลูกสาวหน่อยเนี่ย ฮะสวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดียังสวัสดียังสวัสดีค่ะอ่า <laughs> โอ้ยอยากถ่ายเด็กหน่อยได้เด้ <laughs> เพิ่นบ่ให้ถ่ายเด็กน้อยซะนี่ ร้านหน่อยร้านหน่อย
เนี่ย
ไปจังได
ได้ลาบตัวมาเนี่ย
อยู่ โอ้แตงปลาเข่าทาแล้ว
ตลาดนัดมาพอดี
โอ้โถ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  อีหยังเนี่ยโอ้งัวเผา
เนี่ย
โอ้ปาด พลาปากอีกแล้วข่อยครับพี่น้องมาพ่อซีนงัวเผาบาดนี่เงื่อนจัดเอินอืมอันนี้ลาบเลือดเนาะ
ดาบเดียดดาบเดียด
โอ้สละแม่บ้านแม่บ้านเฮ็ดได้กินบ่
ลาบงัวลาบงัว งั้น
โอ้เงื่อนก็เป็นตะยูอยู่ตัวเนี่ย ปาดโถโอ้ยเงื่อนเพิ่นพุ่นน่ะ อันนี้รถ ไม่ออกบ่เนี่ยเออ รถแฟนเพิ่นอันนี้ก็ ย้ายบ่ย้ายไปพุ่นบ่
งานไปพูด
ไปกินข้าวลูกไปกินข้าวปะมามามา อิหยังอันนี้โอ้เหล้าขาว โอ้นี่ครับพี่น้องครับนี่ซื้อไปได้เดี๋ยวอ่านมันก่อน <laughs> อ่า เหล้าขาว อิหยังนี่ เผา ผู้ไทย บ้านโน่นย่างโอ้เหล้าขาวของผู้ไทยอืม เหล้าขาวเผาผู้ไทย บ้านโน่นย่างด้านบ้านโน่นย่างโอ้ เอาจัดผ้าเข่าเนาะมาได้เนาะเอาลงพื้นเวลามันจังเมียนพัดลมมันก็จังถึงขันไปหันมันแดดโพด โอ้มาหอดกระแตงผ้าเข่ารัดละพี่น้องครับ นี่ครับเงื่อนเพิ่นกับบรรยากาศนี่เด้ไม่ออกเพิ่นสำบายดี สวัสดีจ้านะครับอันนี้คือแฟนของจันอึ้งเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับผู้ใดมักก็เสียใจว่าเพิ่นมีแฟนแล้ว <laughs> คลิปนี้เจ้าถือตัดขาแล้ว <laughs> มีหวัดลูกเออแต่ว่าลูกก็อยากให้ทายอยู่แต่ว่าส่องเฮาเฮ็ดสิบแปดบวกก็เลยทายบ่ได้ปานใด
นี่แหละเขาเอิ้นว่าลูกเต่าเดาได้
เออก็เลยบ่ได้บ่ได้ทายหลานให้เบิ่งเด้อพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อมามา สิพาพี่น้องส้มเบิ่งเฮือนจะข้าวก่อนซั่นเด้อ ก่อนสิมากินข้าวเออเฮือนหลังนี้เฮ็ดได้จักปีแล้วซั่นเด้ ตะกี้มากะคือจังบ่ทันได้บ่ทันได้สมบูรณ์ปานนี้เนาะเฮือนเนาะ เอออันนี้เป็นห้องครัวทางนี้เป็นห้องน้ำเนาะ อันนี้คือเป็นมีมีสั่นลอยพร้อมบ่หันบ่ อืมบันไดนั่น เดี๋ยวเราย่างขึ้นเบิ่งก่อนพี่น้อง แต่ว่าในเฮือนนี่ แน่หลานสาวน้อยภาพไปแล้ว อืม โอ้ อันนี้ในบ้านบ่เขามาดอกตี้คือจังไดมันมืด เออมันมืดในบ้านแต่ว่าอยากขึ้นเบิ่งเนี่ยนะนี่เห็นบันไดสแตนเลสอยากขึ้นไปเบิ่ง ขึ้นเลยเนาะ เออเอา โอเคเอาเฝ้ารถเฝ้าแมงวันถะ สิขึ้นมาเบิ่งสั่นลอย อย่าขึ้นมาน้ำเด้อลูกเด้อย่านเฮียย่านเฮียย่านตก นี่โอ้บรรยากาศข้างเทิงนี่แน่นอนเลยพี่น้อง นะครับเพื่อนจานอื่นมันก็เห็นเขาทาแต่ว่า โอ้บรรยากาศข้างเทิงนี่สามารถตั้งโต๊ะ ตั้งอย่างใดพุ่นโต๊ะเนี่ย ตั้งโต๊ะเบิ่งบรรยากาศอ่ากินดื่มยามมื้อแลงในได้การเลยพี่น้อง พุ่น แนมก็ไปเห็นถนนหนทาง นะครับพูนเนี่ยไปเห็นฝั่งโขง โอ้ ลมเย็นดีเว้ย เออนี่ครับพี่น้องบรรยากาศเก่าๆนะครับบ้านยังเป็นแบบ บ้านทรงเก่าอยู่นะครับ พุ่นนะครับอีกหลังหนึ่ง นะครับนี่ หน้าต่างกันยังเป็นแบบบ้านเก่าเฮาสมัยตะกี้พี่น้องครับโอ้ โอ้บรรยากาศข้างเทิงนี่ดี นะครับเป็นดาดฟ้าเป็นอันนี้พร้อมนะครับ แต่ว่าแต่ว่าก็อยากออกทางในเมืองในจังหน่อยเพิ่นเฮ็ดสไตล์เฮือนเพิ่น นะครับบ่บ่แม่นสไตล์บ้านนอกปานใดนะครับ เออเถอะ ไปลงไปกินข้าวบ้านพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งเฮือนจานอึ้ง พยายามเพิ่นนะครับไปลูกไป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  ลูกสาวข่อยก็โอ้งอลงมาบัดนี้พาข้าวเพิ่นครบครอบครัวเพิ่นเลยพี่น้องเอ๋ยนะครับพูน่ะ <laughs> เอา
มาจานลอยมา
มามามากินข้าวนำกันพี่น้องโอ้ยสบายดีหรือยังลูกสบายดีหรือยังตื่นเช้ามาโอ้ยลูกสาวข่อยบางทีล่ะพูน่ะหน้าบ่ทันล้างเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยอวยหลังไงเลยพี่น้องเอ๋ยเอา นี่ล่ะลูกสาวจานอึ้งเบิ่งเอาโลดเด้อ ลูกสามเนาะเฮาเนาะ
แม่น
จานอึ้งมีลูกสามคน นี่
เจ้ามีจักคนเหรอ
ของข่อยมีผู้เดียว
ว่าอย่าดอกสัน
ลูกชายข่อยพูนอยู่กาฬสินธุ์พุ่นได้ลาบเลือดเนาะ โอ้ยฝีมือแม่บ้านเพิ่นพี่น้องครับอันนี้เจียวเพีย อันนี้ขัวลาบเอาให้เล็กน้อยขัวลาบอ่ะไปทางพุ่นเด้อ
อือหือ
ขัวลาบมาพุ่นอันนี้ลวกลวกให้เล็กน้อยไปทางพุ่นเออ
ทางนี้คุยบัดนี้
อันนี้ทั้งเสียวตัวนี้ซอยจุยังอันนี้สมพักวะนี่ อืมสมพัก
สมพักเสียน
ผักเสียนบ่แนวนี่
แม่นไม่ใช่เหียนมัก
แม่นบ่
อืม
ผักเสียนลวกบ่เอาลวกเอาบ่แนวคือเป็นจังซี่
มาแล้วเขาขาดตัว
อ๋อผักเสียนยังคือใบใหญ่แต่ว่าปกติมันสิสีสีม่วงๆแม่นเด้ผักเสียน
อ๋อมันบ่ทันได้เป็นครับ
อ๋อเอามาพี่น้องครับกินข้าวบาดนี่ นะครับจวดจาดฟาดบึ้มได้เฮาบาดนี่เนาะมามามาลุยลุยลุย ลาบงัว เผา
เอาแก้วมาดูลูกพ่อ
อันนี้ก็สิ้นงัวเผา
พ่อสิใส่เหล้ากิน
อืมมาพี่น้องมาครับมากินข้าวน้ำกันบาดในเฮานะครับ มาพี่กับมาพ่อซอยจุงัวเผาคือกันนะครับ จานอึ่งเพิ่นว่าไปตลาดมา มีตลาดในหมู่บ้านเฮาแม่นบ่
ตลาดนัด
อืมตลาดนัดนะครับพี่น้องครับมามามากินข้าวน้ำกันพี่น้องนะครับครอบครัวอบอุ่น
แต่เก่า แต่เก่ากับแต่เก่ากับถามไปซื้อเนื้ออยู่อั่น
ครอบครัวจานอึ่ง
บ้านบุงช่วย
อยู่พุ่นบ่ โอ้มันตรงข้ามกับบ้านมุงช่วยเนาะนี่เนาะ
นั่ง แม่นนั่งนั่งเรือหน่อยไป
อืมตรงข้ามกับบ้านมุงช่วยแกงสร้างหมอบนะครับพี่น้องอยู่หม่องนี้นะครับ
แม่น
นี่นะครับเอ้าผู้ใดหยังมาแย่คนเนาะ โอ้ยหลานก็ดีเอามาเฮ็ดหยังนี่
เอามาเนี่ยค่ะ
ฮะ
เอามาเนี่ยค่ะ
เอามาหยังเกาะ
จะงานลายดีบอพอมันเป็นบุญสงกรานต์จริง
เอามาหยังเกาะ
คุณเล่นเสืออย่างนั้นไหม
เอา
ข้างหลัง
มาใส่บักสะจวดบ่หันบ่
แบบอันสีที
แม่นแล้ว
มาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวน้ำกันเฮานะครับ
เอามือถือ
จานร้อยสิเอาแต่ซอยจุนี่ล่ะถนัดกับลาบลาบเลือดนี่ก็ถนัดอยู่พี่น้องเพิ่นเฮ็ดเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บครับพุ่นนะ
เหรอไม่ได้ อ๋อ
อืม
นะครับลาบเลือดนะครับแม่บ้านเพิ่นเฮ็ดโอ้สุดยอดเลย อืมเอานำนำบัดให้เฮากินข้าวน้ำกันมาเด้อพี่น้องเด้อนะครับมากินข้าวกับอาจารย์อึ้งอยู่เฮือนนะครับกับครอบครัวเพิ่นเล็กๆน้อยๆนะครับกินข้าวกันแล้วก็สิออกไปธุระกันเนาะ มื้อนี้มีธุระอ่า สิพาไปหาอาจารย์หลอยนะครับซื้อเพิ่นกะ จ้าหลอยว่าซั่นเฮ็ดช่อง YouTube คือกันนะครับเพิ่นเฮ็ดเปิดฟาร์มแบะเนาะ
แม่น
สิไปเยี่ยมฟาร์มแบะเพิ่นนะครับส่วนจารย์อึ้งนี่สิพา อ่าพาเอื้อยไปเมืองสวรรค์ว่าซั่นสิได้ครับขึ้นเมืองสวรรค์นี่แหละจารย์อึ้งจารย์หลอยสิได้ไปลุยผู้เดียวมื้อนี้ครับผมจังใดจังติดตามนะครับดาสิขี่มอเตอร์ไซค์นี่ล่ะไปรถมีมอเตอร์ไซค์คันหนึงจอดอยู่นี่อีเหลืองหน่อยนี่นี่นะครับเอาคันนี้ล่ะไปเลยไทยแลนด์ไทยแลนด์อ้อมเมืองเลยครับพี่น้องครับฮะจวดจวดจวด โอ้ครับครับเอ้า ว่าแล้ว กินบ่กินข้าวเสียบพี่น้องครับบักสะจวด
ฉันฉัน
ฉันฉันฉันนี่หยังอยู่ทั้งหลังนี่เนาะฉันฉันนี่เนาะหน่อยๆนี่เนาะ เอาขออนุญาตกล้องถือกจักหน่อยนึงแน่เด้ออีลูกลอยคอย <laughs> อย่าฝ่าว่าขอเด้อ อืม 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 เจ้าเบี้ยหยังคือขมจ้ะอืม
เรียนจันหอม
สุดยอดสุดยอดเลยอืม หยังเนาะ อืมเพิ่นมาหยังฮะเดี๋ยวยางไปเบิ่งก่อน
มีน้อย
อืม
บอกเอาไปนะบอกเลย
อืม
บอกเอาไปจะผ่าน
บ่อืมโอ้เพิ่นมาฝากของ โลร้านหน่อยกว่าแลนจันล่ะอืมเอา ฝากโลดฝากโลดเอาไว้หั่นละ ตกใจเบิดนึกว่าแม่นอีหยัง อืม
บ่มี
โอ้เด็กน้อยก็แล่นส่วนอยู่พี่น้องเอ้ยม่วนหลายนะครับเทิงอยากเข้ากล้องนำกับพ้องกันแต่ว่าก็ต้องจันลอยก็เฮ็ดสิบแปดขึ้นเนาะมันก็เลยใส่ยาก เอาบ่เป็นหยังดอกถือลูกหลานหน่อยนึง ปุ้ยเบิ่งสิสดครับใหญ่ๆได้บัดนี่ ลาบเลือด นี่ครับพี่น้อง อือหือ
ได้ประตูไปแล้ว
ขมดีขนาดอืม ใช่แล้วลูกสาวใหญ่กว่าไปใช่แล้ว ลูกสาวใหญ่กว่าไปใช่แล้วมัน
ไปแล้ว
ไปล้างหน้าแล้ว <laughs> ช่วงคนว่าหนาว่าด้านคนแลนเนาะ อืม อืม ออกทั้ง
เป็นจังได
ออกทั้งมันนัวแก
อืม
แต่ว่าก็สุดยอด เพราะว่าลาบทั้งนี้นะครับพี่น้องลาบเลือดนี่ ทั้งนี้เพิ่นสิใส่น้ำปลาแดกน้ำ นะครับ ต้มน้ำปลาแดกใส่กะปิอะ แล้วก็เอามาใส่นะครับตามสูตรไปแล้ว แต่ว่าก็หอมกลมกล่อมดีนะครับซอยจูนี่ก็ซอย เอาผักหอมห้อยจังซี่นะครับพี่น้องครับก็แซ่บดี นะครับอ่ะโอเคครับมื้อนี้พามาเยี่ยมบ้านจารย์อึ่งนะครับมาเล่น ครอบครัวเป็นตาหักของเพิ่นนะครับอ่าเพิ่นก็อยู่กับแฟนบ้านหลังนี้นะครับก็ซึ่งแยกออกมาจาก อ่าพอหรือว่าลุงแสงเดือนนะครับเพิ่นก็ย้ายออกมาจากพอนะครับมาสร้างครอบครัวเจ้าของอยู่พี่นะครับเนาะเอาคลิปนี้เอาซ้ำนี่นะพี่น้องครับเดี๋ยวจังไหนคลิปหน้าสิพาไปเลาะสายตาติดตามนะครับพี่น้องจะลอยสิขี่มอไซค์เลาะเนาะเอาโอเคครับสบายดีอยู่ดีมีแฮงยามมื้อเช้าครับไปแล้ว